ไก่เยอะมากตรงนี้ครับผม ขอชมวันนี้นะ ขอชมสากงามเลย สากงามเลย
งามอยู่พี่
โอเค
อันนี้ตาต้องเส้นเอาอะไรมาให้ สุดท้าย
เมนูนี้สุดพิเศษนะครับผมใครอยากตามต้องมาสั่งแบบ Luk Esan ครับเดี๋ยวลงมือไปเลยครับผม จำแม่ค้าได้ไหมกันครับ แม่ค้าแตงนะครับผม ร้านตำปากแหกนะครับผม ร้านปากแหกอาหารตามสั่ง ครับตัวเองครับน้องครับผม
คนใหม่คนใหม่
โอ้โหข้าวผัดไหมสวยมากเลย ไฟแรงๆหอมๆมาครับตอนนี้ ผัดกุ้ง ยำ หอม
น้ำซอสค่ะ ซอสสูตรพีบอก
ซอสอเนกประสงค์เขาจะเอินตามร้านนี้โอ้โหไปกะเพราไปแล้วครับผม ขอหอมใหญ่น้ำได้บ่มักหอมใหญ่มีบ่เบิดแล้วบ่
ได้จ้ะ
ฮึบ เดี๋ยวไปซิมกันครับผม
กินแล้วหมดเนาะ
ยังไม่หยอกนะตอนนี้ ไม่ขาไม่หยอกครับผม จะจัดเลยนะ
เนี่ยเลยมากวดอย่างเงี้ย
โดนกวนคืนนะครับผม มาครับผม ข้าวผัดกุ้งราดหน้าด้วยกะเพรากุ้งครับผม กุ้งแบบจัดเต็ม นะครับเดี๋ยวจัดเลย เดี๋ยวดูข้าวผัดก่อนครับผม โห อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ยอมรับเลย ลองมึงครับผมเราก็ต้องสั่ง2เมนูครับ ข้าวผัดแบบให้ข้าวผัดเขาแบบหอมๆแล้วมันโรยด้วย กับพวกกุ้งแบบ จัดเต็มเลย มันผัดแบบแซ่บมากเลยจัดจ้าน เราตั้งกล้องทำแบบสวยๆครับผม มาที่นี่ ดูพริกน้ำปลาซะก่อนครับผม ผัดตรงนี้มะนาวครับผมบีบลงไป กินแบบให้มันตัดใจกันเลยผมกินแบบก็ต้องหยุดก็ได้แบบ ครับเป็น ความมันแซ่บมากเลยอยู่บ่อยู่ แต่เมนูนี้มันเป็นเมนู special ครับผมแบบว่าดูผมรังสรรค์เอง ให้มากินร้านนี้ต้องแบบ สั่งได้ที่กัน แต่ราคามันอาจจะบวกขึ้นมาอีกจากแบบ2จานประมาณนี้ครับผมต่อความรู้สึกมันที่แบบ ประทับใจ เพราะมันเป็นแบบข้าวผัดแล้วก็ กินแล้วมัน มีหีส่วนละทั้งวุน ครับ3โตเลย แต่พยังมาลองข้าวผัดร้านนี้มาลองมึงเข้มข้น ในขนาดมะเขือเทศแบบดีมาก แล้วนิสัยผมนี่คือหางกุ้งบ่ทิมอยู่แล้วครับผม ทิมที่หมด จัดทุกอย่าง ครบจบในที่เดียว แบบนี้ มันนั่งดื่มได้ครับผมเป็นเบียร์ขายให้ร้านข้างๆ ไม่มีปัญหาเลย แม่ค้าเพิ่นนั่งกินน้ำในความอัธยาศัยดีแบบ เป็นมิตรภาพที่ดีครับทำมาเล่นน้ำกันในร้านอาหารเนี่ย ถ้าหิวข้าวแล้วมีหมู่ที่ดีมานั่งกินมันจะมีความสุขครับผมอาหารแซ่บอะไรก็ สู่ที่แบบมันสบายใจบ่ได้ครับ สุดยอด เอาข้อสำคัญเขามารู้จักเขาแล้วแบบ เขาสามารถสั่งได้ว่าอาหารเขามักแบบใดนะครับ ตามปกติเนี่ย อาจจะแบบ เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ในบ้องถึงให้ทำอย่างคนบอกขายให้เบิร์ดเบิร์ด แต่ว่าแต่ร้านไหนเขาหักกันมันจะแบบโคตรดีเลย คือเมนูมื้อนี้ครับผม ผัดเขาแล้ว ผัดกะเพรากุ้งมาโรย อยากให้ซิมครับผมสุดยอด ลองเบิ่ง แซ่บมาก ที่เด็ดผมยังว่าผมว่า หอมหัวใหญ่หวานๆแซ่บมาก อาจจะบ่อยนะครับผมแต่พิเศษ แต่จะให้ฮู้ว่าแบบ เขาเฮ็ดข้าวผัดธรรมดาแล้วนี่ธรรมดาด้วยผัดกะเพรานี่ แต่มันสู้แบบ ราด หมูทอดกระเทียมบ่ได้ครับแต่ผัดกะเพราก็สู้ได้ครับเป็นกุ้ง นิ่มนวลหอมดี แล้วให้ข้าวผัดน้ำหอมแล้วก็ เฮ็ดหมูทอดกระเทียมพริกไทยมาโรยอีก มันสิเข้ากันสุดๆในโลกเลย เดี๋ยวเฮ็ดร้านนะเพิ่ม แต่ซุมื้อนี้นี่ต้องให้ได้ร้านนี้แล้วครับผมตำปากแหก เด็ดสั่งได้ดังใจขอบคุณมิตรภาพที่ดี กุ้งเต็มๆ สุดยอด รสชาติอาหารนี่เราไม่มงติ แซ่บมาก ตามเลยส่วนน้ำปลาตามก้นนะผมหยอกหยอกครับผมไปเลยครับไป
<laughs>